ครับก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับผมนิราวัฒน์นารอดนะครับจากภาควิชาพยาธิวิทยาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สัมมนาปราศรัยเดี่ยวครั้งที่แปดนะครับประจำวันวันที่เจ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งในช่วงเช้านี้นะครับก็เรื่องราวส่วนใหญ่เกี่ยวกับการสัมมนาในวันนี้ในช่วงเช้าจะเป็น เกี่ยวกับการแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับนกนักล่าแล้วก็วิธีการจำแนกชนิดเบื้องต้นนะครับซึ่งในช่วงเช้าก็จะมีประโยชน์สำหรับนักดูนกมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคย ดูรู้จักนกนักล่ามาก่อนนั่นเองครับ สำหรับหัวข้อที่จะพูดหลักๆในวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับการแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับนกนักล่านะครับแล้วก็การจำแนกชนิดเบื้องต้นว่าเรามีหลักการง่ายๆยังไงนะครับกับนกนักล่าในกลุ่มนี้นะครับ สำหรับนกนักล่านะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับโดยแบ่งตามพฤติกรรมการหากินครับก็คือนกนักล่าในเวลากลางวันและนกนักล่าในเวลากลางคืนครับ ซึ่งทั่วโลกนะครับมีนกนักล่าประมาณสามร้อยสิบสามชนิดครับแล้วก็มีชนิดที่รายงานพบในประเทศไทยนะครับห้าสิบห้าชนิดครับซึ่งนกนักล่าทั้งในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนนะครับจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับสัตว์ป่าคุ้มครองหมายความว่าสัตว์ป่า ที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดนะครับซื้อขายนะครับเลี้ยงล่าล่อดักจับนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่อด้วยเหยื่อด้วยเสียงนะครับก็ถือว่าผิดตามพรบนี้อีกเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับ เอ่อเราจะจำแนกนกนักล่าออกจากนกในกลุ่มอื่นๆยังไงนะครับก็ นกนักล่านั้นนะครับหมายความว่านกที่มีพฤติกรรมในการล่าเหยื่อได้อย่างแท้จริงในธรรมชาติครับคือหมายความว่าโดยโดยตัวนกของมันเองนี่นะครับสามารถล่าสัตว์อื่นเพื่อนำมาเป็นอาหารได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่มีบางชนิดนะครับที่ไม่สามารถล่าเหยื่อได้ด้วยตัวเองนะครับอย่างเช่นในกลุ่มของอีแร้งนะครับ ก็เลย ต้องอาศัยในการกินซากสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นแร้งก็ถือถือว่าทำหน้าที่ในธรรมชาติเป็นผู้กำจัดซากในธรรมชาตินั่นเองครับ จากการศึกษาที่ผ่านมานะครับพบว่าบรรพบุรุษในในกลุ่มนกนักล่านะครับซึ่งอยู่ในอันดับ Order Falconiformes นะครับถือกำเนิดขึ้นในเมื่อเมื่อประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปีที่แล้วนะครับในยุคไมโอซีนนะครับก่อนที่จะวิวัฒนาการนะครับแตกแขนงออกมาได้เป็นห้า Family ในปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับนกนักล่านะครับในวันนี้นะครับจะขอเน้นที่นกนักล่าเวลากลางวันนะครับซึ่งถือว่าเป็นชนิดที่มีความหลากหลายทั้งทางด้านชนิดแล้วก็ชุดขนระหว่างเพศและวัยมากนะครับทำให้นักดูนกที่มือใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ จำแนกชนิดได้ค่อนข้างยากสักนิดนึงนะครับ เรามาดู ลักษณะโครงสร้างเบื้องต้นของนกนักล่านะครับที่ทำให้มันแตกต่างจากนกในกลุ่มอื่นๆกันบ้างนะครับ นกนักล่านั้นนะครับมีการปรับตัวหลายๆอย่างครับเพื่อให้มีพฤติกรรมในการล่าที่ได้อย่างแท้จริงในธรรมชาติครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการปรับตัวเพื่อการบินครับ เราจะเห็นได้ว่าเหยี่ยวต่างๆนะครับสามารถมี พฤติกรรมในการบินที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับอย่างจะเห็นได้จากเหยี่ยวอพยพนะครับที่มันสามารถบินได้เป็นระยะทางไกลๆนะครับ แล้วก็เหยี่ยวบางชนิดนะครับนอกจากจะพัฒนาตนเองเพื่อให้สามารถบินได้อย่างบินได้อย่างแข็งแรงแล้วนะครับก็ยังมี การปรับตัวเพื่อการบินเพื่อให้เข้ากับลักษณะของเหยื่ออีกนะครับอย่างเช่นในรูปนะครับ เหยี่ยวในกลุ่มนี้นะครับเราอาจจะยังไม่พูดถึงชนิดนะครับแต่ว่าให้ดูลักษณะโครงสร้างนะครับจะพบว่ามันจะมีหางที่ยาวนะครับแล้วก็ปีกค่อนข้างเรียวนะครับซึ่งแตกต่างจาก อีแร้งนะครับซึ่งปีกค่อนข้างกว้างและหางสั้นนะครับลักษณะของอีแร้งนี้นะครับมันเป็นผู้ที่มันเป็นสัตว์ที่กินซากเป็นอาหารใช่ไหมครับมันก็จำเป็นที่จะต้องบินล่อนในอากาศในระยะไกลนะครับเพื่อมองหาเหยื่อที่อยู่บนพื้นนะครับส่วนนกในกลุ่มนี้เออเหยี่ยวในกลุ่มนี้นะครับปีกค่อนข้างที่จะเรียวแหลมแล้วก็หางยาวมีประโยชน์ในการปรับเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วขณะบินนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับจะพบมันหากินในพื้นที่ที่เป็นดงทึบนะครับหรือในพื้นที่ป่านะครับซึ่ง ไม่มีพื้นที่โล่งพอให้เหยี่ยวได้บินนะครับมันก็เลยต้องปรับตัวเองเพื่อให้ ปรับเปลี่ยนทิศทางในในการบินในป่าได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการพัฒนากรงเล็บและอุ้งตีนของเหยี่ยวนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเหยี่ยวที่เราพบนะครับก็จะมีลักษณะนิ้วตีนนะครับยื่นออกมาทางด้านหน้าสามนิ้วนะครับแล้วก็ไปทางด้านหลังหนึ่งนิ้วครับเราเรียกลักษณะนี้ว่านิ้วขี้ต่างหรือว่า anisodactyl นะครับซึ่งลักษณะนิ้วตีนแบบขี้ต่างนี้นะครับก็ยังสามารถพบได้ในนกกลุ่มจับคอนนักร้องนะครับแต่นกในกลุ่มจับคอนนักร้องหรือ passerine นะครับที่เราพบทั่วไปเช่นนกกางเขนบ้านนกเอ่ออีแพรดอย่างเงี้ยนะครับก็มีลักษณะนิ้วตีนแบบนี้นะครับแต่ว่า ซึ่งจะแต่ว่าในกลุ่มนกจับคอนจะแตกต่างจากในกลุ่มของเหยี่ยวโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าอุ้งตีนในลักษณะของนกจับคอนนะครับจะไม่มีความแข็งแรงมากพอเท่ากับของเหยี่ยวนะครับมันจะใช้อุ้งตีนเพื่อแค่ทรงตัวอยู่บนกิ่งไม้หรือว่าพื้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าเหยี่ยวเนี่ยจะพัฒนาอุ้งตีนมาเพื่อให้สามารถที่จะจับเหยื่อของมันได้ นะครับแต่ว่ามีนกจับคอนบางชนิดนะครับที่ว่าพัฒนาตนเองมาเพื่อให้มีพฤติกรรมในการล่านะครับเช่นนกในกลุ่มนกอีเสือนะครับ ซึ่งเราจะเห็นมันล่าสัตว์เล็กๆได้นะครับอย่างเช่นกบหรือว่า สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กนะครับแต่ว่า ถึงแม้ว่ามันจะปรับพฤติกรรมมาเพื่อให้เข้ากับมีพฤติกรรมในการล่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะฉีกซากหรือว่าเหยื่อของมันกินได้ด้วยปากนะครับหรือว่าอุ้งเท้าเราจึงเห็นนกอีเสือเนี่ยนะครับเอากบตัวเล็กๆนะครับไปเสียบไว้กับหนามหรือว่า กิ่งไม้แหลมๆก่อนนะครับเพื่อรอให้เหยื่อของมันนั้นเน่าแล้วก็เนื้อจะได้ยุ่ยขึ้นเพื่อที่มันจะได้ฉีกเนื้อกินได้อย่างง่ายดายขึ้นนั่นเองครับ แต่มีนกนักล่าบางบางชนิดนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของนิ้วตีนได้นะครับปกติแล้วนะครับนิ้วตีนของนกนักล่าจะยื่นไปข้างหน้าสามนิ้วใช่ไหมครับแล้วก็มาด้านหลังอีกหนึ่งนิ้วแต่ว่านกใน Family Pandionidae นะครับก็คือเหยี่ยวออสเปรย์ทั่วโลกสามารถที่จะดันนิ้วของมันนะครับข้างหน้าหนึ่งนิ้วเนี่ยให้มาอยู่ด้านหลังกลายเป็นหน้าสองหลังสองนะครับทำให้ลักษณะนิ้วในแบบนี้นะครับสามารถจับปลาที่อยู่ในน้ำได้อย่าง มั่นคงนะครับทำให้เหยื่อไม่สามารถหลุดออกไปจากอุ้งตีนของมันได้นั่นเองครับก็คือเราเราจึงแยกเหยี่ยวออสเปรย์เนี่ยออกไปไว้ในอีก วงหนึ่งเลยนะครับ แล้วลักษณะอุ้งตีนของเหยี่ยวนี้นะครับก็สามารถใช้ในการ ศึกษาทางด้านพฤติกรรมนะครับ ชนิดอาหารแล้วก็นิเวศวิทยาบางประการได้นะครับเพราะว่าลักษณะของอุ้งตีนนี้นะครับเป็นตัวจำแนกเหยื่อของเหยี่ยวครับ เหยี่ยวที่ขนาดใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นนกอินทรีนะครับก็สามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้หรือว่าในกลุ่มเหยี่ยวดงนะครับเช่นเหยี่ยวภูเขาหรือว่าเหยี่ยวต่างสีนี้นะครับสามารถล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่บางเออขนาดเล็กบางชนิดได้นะครับเช่น เหยี่ยวดงก็สามารถล่าค่างลูกของค่างหรือว่าลูกของลิงได้นะครับแต่ว่า เหยี่ยวที่มีอุ้งตีนในในขนาดเล็กลงมานะครับก็จะจำเพาะกับเหยื่อที่ต่างชนิดลงมานะครับอย่างเช่นในกลุ่มนี้นะครับเป็นเหยี่ยวแมลงปอครับอาหารหลักๆของมันนะครับก็คือแมลงครับแต่บางครั้งนะครับมันก็สามารถ ล่า นกตัวเล็กๆได้อีกเหมือนกันนะครับลักษณะความแตกต่างของอุ้งตีนนี้นะครับเป็นผลจากการวิวัฒนาการเพื่อให้ ไม่มีความต้องการทางด้านนิเวศวิทยาซ้อนทับกันนะครับถือเป็นการแบ่งโซนกันว่าเหยี่ยวกลุ่มนี้ล่าเหยื่อกลุ่มนี้นะครับเหยี่ยวอีกกลุ่มหนึ่งก็ล่าเหยื่ออีกกลุ่มหนึ่งนะครับถือว่าเป็น หน้าที่ทางระบบนิเวศที่สำคัญนะครับที่ทำให้เหยี่ยวเนี่ยเป็นตัวควบคุมปริมาณของเหยื่อนะครับแล้วก็เป็นตัวถ่ายเทพลังงานในสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของเทคนิคในการล่าของเหยี่ยวนะครับถือว่าเป็นพฤติกรรมที่มีความสำคัญมากที่ทำให้นกในกลุ่มนี้นะครับแตกต่างจากนกในกลุ่มอื่นๆนะครับ มีตัวอย่างการศึกษาที่เกี่ยวกับเทคนิคในการล่านะครับของลูวินและวิงในปี สองพันสี่ นะครับที่เขาได้ จัดกลุ่มระหว่างความกว้างของปีกนะครับแล้วก็ชนิดอาหารนะครับร่วมกับลักษณะชุดขนนะครับ โดยเขาศึกษาในเหยี่ยวสกุลบูทิโอซึ่งเป็นเหยี่ยวใหญ่นะครับแล้วก็เหยี่ยว Accipiter ในกลุ่มเหยี่ยวนกเขานะครับ ลักษณะชุดขนที่เขาสนใจนะครับก็คือแบบ monomorphic ก็คือเหยี่ยวที่มีชุดขนเพียงชุดขนเดียวนะครับ mono แปลว่าหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็ heteromorphic นะครับก็คือเหยี่ยวที่มีชุดขนมากกว่าหนึ่งชุดขนครับ สกุลที่เขาศึกษานะครับก็คือเหยี่ยวบูทิโอนะครับอย่างเช่นเหยี่ยวทะเลทรายนะครับแล้วก็เหยี่ยว Accipiter นะครับอย่างเช่นเหยี่ยวนกเขาชิคานะครับ ผลการศึกษาของเขานะครับพบว่าทั้งความยาวของปีกนะครับแล้วก็ความหลากหลายของชนิดอาหารเนี่ยเหยี่ยวที่มีชุดขนที่หลากหลายกว่าเหยี่ยวที่มีชุดขนเพียงชุดเดียวนะครับมีทั้งความยาวปีกและความหลากหลายของชนิดอาหารเนี่ยมากกว่า นะครับที่เป็นอย่างนี้นะครับก็เพราะว่า สัตว์ผู้ล่าและเหยื่อนะครับมีวิวัฒนาการที่ร่วมกันนะครับ อย่างเช่นนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นเหยื่อ บางชนิดนะครับมีพัฒนาการทางด้านสมองที่สูงกว่าสัตว์ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็แมลงนะครับทำให้มันสามารถที่จะจดจำสัตว์ผู้ล่าของมันได้นะครับเหยี่ยวที่มี ลักษณะชุดขนแบบ ชุดเดียวนะครับจะเป็นที่จดจำกับเหยื่อนะครับทำให้เวลาเหยื่อเห็นเหยี่ยวเนี่ยก็จะตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับซึ่งแตกต่างจาก เหยี่ยวที่มีหลายๆชุดขนครับเมื่อสัตว์ผู้ล่าเห็นชุดขนนี้ก็ ไม่สามารถจดจำได้เมื่อมีอีกชุดขนหนึ่งเข้ามาครับทำให้ เป็นการปรับตัวระหว่างสัตว์ผู้ล่าและเหยื่อทำให้เหยี่ยวเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นการปรับปรับตัวในเรื่องของพฤติกรรมในการล่าของนกในกลุ่มนักล่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นเหยี่ยวเนี่ยบินหากินโดยในลักษณะการล่อนอยู่กลางอากาศซะส่วนใหญ่นะครับมีน้อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นมันเกาะเพราะว่าลักษณะพฤติกรรมในการล่านี้นะครับก็มีความหลากหลายมากในในกลุ่มของเหยี่ยวนะครับ อย่างเช่น ในภาพนะครับเป็น นกอินทรีนะครับ พฤติกรรมในการล่าของนกอินทรีนะครับมีความน่าสนใจมากเลยนะครับก็คือ มันเป็นสัตว์ผู้ล่าที่อยู่ บนยอดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารใช่ไหมครับแล้วพฤติกรรมในการล่าของมันเนี่ยก็คือการบิน หาเหยื่อโดยลักษณะการบินของมันก็คือจะบินเป็นเกลียวสูงขึ้นไปบนอากาศนะครับและเมื่อการบินเป็นเกลียวนี้นะครับทำให้มันสามารถออมอง หาเหยื่อบนพื้นได้อย่างทั่วถึงนะครับพอเจอเหยื่อแล้วนะครับจะงอยปากของมันนะครับก็มีความแข็งแรงมากครับมันสามารถที่จะฉีกเปิดซากของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเหยื่อของมันได้ โดยด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นว่าต้องอาศัย แรงอื่นๆมากระทำเลยนะครับก็คือมันสามารถฉีกเปิดซากได้ด้วยตนเองครับ ลักษณะพฤติกรรมในการล่าของ บินโฉบได้อย่างรวดเร็วกลางอากาศนะครับจึงทำให้มันสามารถ ล่า ค้างคาวที่บินรวดเร็วได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเหยี่ยวในสกุลเหยี่ยวปีกแหลมแท้นะครับกลุ่มนี้นะครับโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามันจะล่านกเป็นหลักใช่ไหมครับมันจะเลยมันก็เลยต้องปรับ ปรับพฤติกรรมตัวเองเพื่อให้ บินบินเร็วนะครับทั้งทางด้าน ทำให้ปีกเรียวแหลมขึ้นนะครับทำให้ลดแรงต้านของอากาศนะครับมันก็เลยบินได้รวดเร็วเพื่อที่จะจับนกกลางอากาศได้ครับ ต่อไปนะครับเป็นการจำแนกชนิดเบื้องต้นของนกนักล่านะครับซึ่ง วิธีการจำแนกแบบเหยี่ยวปีกแตกปีกแหลมนี้นะครับเป็นวิธีการที่แม้ว่าจะไม่อ้างอิงตามหลักอนุกรมวิธานนะครับแต่ว่าก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยนะครับสำหรับนักดูนกรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งที่นักดูนกมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะเริ่มหันมาดูนกในกลุ่มนกนักล่านะครับเรามาดูกันดีกว่าดีกว่านะครับว่าเหยี่ยวปีกแตกปีกแหลมเนี่ยมีวิธีการดูยังไงนะครับ สำหรับการจำแนกเหยี่ยวปีกแตกปีกแหลมนั้นนะครับเราจะจำแนกที่ขน ขนปีกชุดนอกสุดนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าขน primary ครับก็คือดู ในในในส่วนนี้นะครับเราเรียกว่าขน primary ครับซึ่งเวลาเรานับเนี่ยเอ่ออาจจะลึกไปนิดนึงนะครับก็คือเราจะเริ่มนับตั้งแต่ขนด้านในสุดเป็นเส้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลื่อยมาจนกระทั่งเส้นนอกสุดนะครับซึ่งทั่วไปเนี่ยนกจะมีขน primary สิบเส้นนะครับ ซึ่งในเหยี่ยวปีกแตกนะครับเหยี่ยวขนที่อยู่ด้านนอกสุดนี้นะครับจะมีความยาวใกล้เคียงกันครับเวลามันกางออกเราจึงเห็นมันเป็นรูปนิ้วมือได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นอีแร้งนะครับเราจะเห็นว่าขนปลายปีกของมันนะครับมีขนาดความยาวที่ใกล้เคียงกันครับเมื่อมันกางปีกออกมานะครับจึงจะเอ่อเราจึงเห็นมันเป็นลักษณะคล้ายนิ้วมือครับ ตัวนี้อีกเช่นกันนะครับปลายปีกของมันนะครับขน ประมาณนี้นะครับมีความยาวที่ใกล้เคียงกันนะครับเวลากางปีกออกมาก็เห็นเป็นลักษณะนิ้วมือนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการจำแนกแบบเหยี่ยวปีกแตกปีกแหลมนี้นะครับเราดูที่ปลายปีกเป็นสำคัญนะครับโดยที่อาจจะไม่ถูกตามหลักอนุกรมวิธานนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับอย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับแม้ว่าปีกที่จะปีกจะเรียวยาวนะครับแต่ว่าขนปลายปีกเนี่ยก็มีความยาวใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เห็นเป็นนิ้วมือชัดเจนนะครับ แต่ว่าเหยี่ยวในกลุ่มนี้นะครับ เราจะเห็นว่าแม้ว่า ขนเส้นขน primary นะครับจะ มีลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าความยาวของ ขนปลายปีกเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับทำให้เส้นขนเส้นหนึ่งเนี่ยยาวมากกว่าเส้นอื่นๆนะครับทำให้ลักษณะที่เรามองเนี่ยคล้ายๆกับปีกแหลมนะครับเราจึงจัดให้เหยี่ยวชนิดนี้นะครับซึ่งเป็นเหยี่ยวนกเขาพันธุ์จีนเนี่ยอยู่ในกลุ่มของเหยี่ยวปีกแหลมถ้าเราใช้การจำแนกแบบ ปลายปลายปีกแตกแล้วก็ปลายปีกแหลมนะครับ เหยี่ยวปีกแหลมก็คือปลาย ขน primary เส้นที่ที่อยู่ตรงปลายนี้นะครับมีความยาว มากกว่าเส้นอื่นๆนะครับ อย่างนี้ครับก็คือขน primary เส้นนอกสุดนะครับจะมีความยาวมากกว่าเส้นที่อยู่ด้านในลงมาทำให้ลักษณะปีกเมื่อกางเต็มที่นะครับมองดูเหมือนสามเหลี่ยมครับ ลักษณะนี้ก็เช่นกันนะครับขนด้านนอกสุดจะค่อนข้างยาวอย่างชัดเจนนะครับ เหยี่ยวขาวก็เช่นกันนะครับอยู่ในกลุ่มเหยี่ยวปีกแตกนะครับที่ขนด้านนอกสุดยาวกว่าเส้นอื่นๆอย่างชัดเจนเวลากางปีกจึงทำให้ดูเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อเราแยกเหยี่ยวปีกแตกปีกแหลมได้แล้วนะครับก็มาทำความรู้จักกับเหยี่ยวในกลุ่มต่างๆนะครับว่า แต่ละกลุ่มนี้นะครับมีลักษณะเด่นยังไงนะครับสำหรับนักดูนกที่เพิ่งเริ่มดูนกนะครับการจำแนกให้ถึงชนิดนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากเพราะว่ามีความเหยี่ยวแต่ละกลุ่มนะครับก็มีความแตกต่างทั้งทางด้านชุดขนระหว่างเพศระหว่างวัยอีกนะครับ ในการที่จะจำลักษณะเป็นกลุ่มๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะจำแนกเหยี่ยวในภาคสนามครับ กลุ่มแรกเลยนะครับก็ก็คือกลุ่มเหยี่ยวออสเปรย์ครับที่เราเห็นในภาพนะครับก็คือเป็นเหยี่ยวปีกแตกใช่ไหมครับเห็นปลายปีกเป็นนิ้วมือชัดเจนครับแล้วก็ระหว่างที่เหยี่ยวออสเปรย์ล่อนอยู่กลางอากาศนี้นะครับเราจะเห็นปีกมันหักทำมุมจนเหมือนกับเป็นรูปตัว เอ็ม ครับแล้วก็ลักษณะตรงตรงนี้เราเรียกว่านิ้วมือใช่ไหมครับขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นข้อมือก็จะมีสีดำอยู่ใต้ปีกนะครับก็เป็นลักษณะสำคัญในการจำแนกนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของเหยี่ยวไคนะครับซึ่งเหยี่ยวไคนี้ก็มีความหลากหลายทางด้านชนิดมากนะครับมีตั้งแต่เหยี่ยวขนาดเล็กถึงกลางไปจนถึงเหยี่ยวขนาดใหญ่นะครับกลุ่มแรกก็คือ กลุ่มเหยี่ยวกิ้งก่าครับและกลุ่มนี้นะครับมีความพิเศษเออมีความมีลักษณะเด่นตรงที่ปีกนะครับค่อนข้างอ้วนแล้วก็กลมครับโดย โดยลักษณะนะครับของปีกก็คือจะโค้งเข้าหาลำตัวครับแล้วก็ปีกจะสั้นหางจะ ยาวพอๆกับความกว้างของปีกนะครับ เวลาเราจำแนกอย่างนี้นะครับดูที่หางว่าขนาดความยาวของหางเมื่อเทียบกับความกว้างของปีกแล้วนะครับก็ใกล้เคียงกันแล้วก็ปลายปลายหางตัดนะครับลักษณะปีกก็อ้วนกลมอย่างนี้นะครับหัวจะ สั้นความสั้นความยาวของหัวนะครับเราจะเทียบกับหางเป็นสำคัญนะครับ เหยี่ยวไคกลุ่มต่อไปนะครับก็คือเหยี่ยวผึ้งนะครับ เหยี่ยวผึ้งเป็นเหยี่ยวที่มีชุดขนที่แปรผันมากที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าลักษณะภายนอกของมันเนี่ยก็มีความแตกต่างจากเหยี่ยวกลุ่มอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับก็คือลักษณะหัวที่ยื่นยาวนะครับเมื่อเทียบกับหางจะเห็นว่าความยาวของหัวนะครับเกินครึ่งหนึ่งของความยาวหางครับแล้วก็เหยี่ยวผึ้งนะครับจะไม่มีกระดูกตรงคิ้วนะครับทำให้ลักษณะหัวของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียวแหลมแล้วก็ ไม่มีความดุดันนะครับเวลาเราเห็นเหยี่ยวผึ้งร่อนเนี่ยลักษณะหัวจะสำคัญมากเลยนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับอยู่ในเหยี่ยวไคเหมือนกันนะครับแต่ว่า ลักษณะเมื่อเราดูลักษณะปลายปีกมันแล้วนะครับก็เป็นเราจะจัดอยู่ในกลุ่มเหยี่ยวปีกแหลมนะครับเมื่อเราพิจารณาที่ปลายปีกนะครับ ทั้งซึ่ง ชนิดแรกนะครับก็เป็นเหยี่ยวเหยี่ยวค้างคาวนะครับมันจะมีวิวัฒนาการมาเพื่อให้ใกล้เคียงกับเหยี่ยวปีกแหลมแท้นะครับโดยการที่มันสามารถล่าค้างคาวได้แล้วก็เหยี่ยวขาวนะครับชนิดนี้เป็นชนิดที่พบเห็นได้ทั่วไปตามท้องทุ่งนานะครับก็ถือว่า เป็นชนิดที่ค่อนข้างง่ายในการจะจำแนกนะครับ กลุ่มเหยี่ยวไคต่อไปนะครับซึ่ง มีความใกล้เคียงกันทางด้านชุดขนนะครับก็คือเหยี่ยวดำแล้วก็เหยี่ยวแดงนะครับถ้าเป็นเหยี่ยวแดงในวัยรุ่นหรือวัยเด็กนะครับจะมีชุดขนที่ใกล้เคียงกับเหยี่ยวดำนะครับแต่ว่าความแตกต่างของหางนะครับค่อนข้างชัดเจนครับ ก็คือเหยี่ยวดำนะครับเมื่อเทียบกับความยาวปีกแล้วนะเออความกว้างของปีกแล้วนะครับหางก็จะมีความยาวใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็หางจะเป็นแฉกนะครับซึ่งเหยี่ยวขาวนี้นะครับหางจะค่อนข้างสั้นครับแล้วก็ปลายหางจะค่อนข้างมนนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็คือกลุ่มของเหยี่ยวกินปลาอินทรีกินปลาแล้วก็อินทรีทะเลนะครับตัวแรกที่จะให้ดูนะครับก็คือ ในกลุ่มของเหยี่ยวกินปลาครับจะเห็นว่า ความยาวของหางเมื่อเทียบกับความยาวเอ่อเอ่อความยาวของหางเมื่อเทียบกับความกว้างของปีกนะครับจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับหางจะ มนนะครับแล้วก็ ปีกค่อนข้างเรียวแล้วก็ยาวเป็นกลุ่มของอีแร้งโลกเก่าครับซึ่งคืออีแร้งที่พบในบริเวณแถบภูมิภาคของเรานะครับอีแร้งโลกใหม่คือที่พบในแถบทวีปแอฟริกานะครับ บ้านเรานะครับจะเป็นกลุ่มแร้งโลกเก่านะครับ ลักษณะสำคัญของมันนะครับก็คือมีลำตัวที่ขนาดใหญ่อย่างชัดเจนนะครับปีกกว้างนะครับแล้วก็ คอขนาดยาวแต่ว่าเวลาที่เราเห็นมันบินกลางอากาศนี่นะครับมันจะหดคอที่หดคอให้สั้นลงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มเหยี่ยวกินงูนะครับซึ่งบ้านเราก็จะมีสองชนิดนะครับก็คือเหยี่ยวนิ้วสั้นแล้วก็เหยี่ยวลุงครับ ในภาพนะครับเป็นเหยี่ยวลุงนะครับเราเราจะเห็นว่าลักษณะปีกของมันนะครับค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ แถบค่อนข้างชัดเจนนะครับในกลุ่มของเหยี่ยวลุงนะครับ ถือว่าเป็นชนิดที่พบเห็นได้บ่อยนะครับแล้วก็เป็นเหยี่ยว เป็นเหยี่ยวที่อาศัยอยู่ในป่าที่เราพบเห็นได้บ่อยที่สุดจึงเป็นชนิดที่สามารถจำแนกได้ง่ายที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของเหยี่ยวทุ่งครับเหยี่ยวชนิดนี้นะครับเป็นเหยี่ยวอพยพที่เราจะสามารถพบเห็นได้ในช่วงของฤดูอพยพก็ประมาณช่วงเดือนนี้ครับไปจนถึงเดือนมีนาเมษาปีหน้านะครับลักษณะของมันนะครับก็คือ ขาค่อนข้างยาวชัดเจนครับแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็แข้งเปลือยนะครับเมื่อเราเห็นมันเกาะนะครับปลายปีกนะครับจะยาวพอๆกับปลายหางนะครับ แล้วก็หน้าจะค่อนข้างกลมนะครับในกลุ่มของเหยี่ยวทุ่ง พฤติกรรมในการล่าของมันนะครับก็สามารถที่จะจำแนกได้ในภาคสนามนะครับก็คือบินละเลียดไปกับ ยอดหญ้าหรือยอดข้าวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของเหยี่ยว Accipiter หรือเหยี่ยวเหยี่ยว Accipiter แล้วก็เหยี่ยว goshawk นะครับก็คือเหยี่ยวนกเขาและเหยี่ยวนกกระจอกนะครับกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับเราจะพบหากินได้ใน habitat หรือว่าถิ่นอาศัยที่หลากหลายนะครับตั้งแต่ชุมชนเมืองไปจนถึงในป่าทึบนะครับ ลักษณะเด่นของกลุ่มนี้นะครับก็คือมีหางยาวครับเมื่อเทียบกับ ความกว้างของปีกนะครับหางยาวแล้วก็ปลายหางตัดนะครับปีกค่อนข้างที่จะเรียวแหลมนะครับ ถ้ามันเกาะนะครับเราจะเห็นว่าความยาวของปีกเมื่อหุบปีกนะครับจะยาวประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวหางเท่านั้นนะครับในกลุ่มของเหยี่ยว Accipiter แล้วก็แล้วก็เหยี่ยว goshawk นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของเหยี่ยว Buteo ครับหรือว่าเหยี่ยวใหญ่นะครับลักษณะของมันก็คือ ปีกค่อนข้างกว้างนะครับเมื่อเทียบกับความยาวหางนะครับแล้วก็ ปีกกว้างแต่ว่าปีกสั้นนะครับในกลุ่มของเหยี่ยวใหญ่นะครับแล้วก็หัวมันค่อนข้างที่จะตันนะครับทำให้ลักษณะของมันเนี่ยเหมือนจะท้วมๆหน่อยนะครับในกลุ่มของเหยี่ยว Buteo นะครับ ต่อไปนะครับเป็นนกอินทรีแท้นะครับหรือ Aquila นะครับนกอินทรีแท้นี้นะครับลักษณะเด่นที่มันแตกต่างจากเหยี่ยวได้ได้อย่างชัดเจนก็คือมีขนคลุมหน้าแข้ง อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ปีกค่อนข้างที่จะกว้างนะครับหางสั้นแล้วก็ปลายมนครับเมื่อกางปีกเต็มที่นี้นะครับเราจะเห็นนิ้วมือชัดเจนครับในกลุ่มของอินทรีแท้ ต่อไปนะครับเป็นเหยี่ยวดงครับ เหยี่ยวดงถือว่าเป็น ชนิดที่ใกล้เคียงกับนกอินทรีแท้นะครับเพราะว่ามันมี ขนคลุมแข้งครับแต่ว่า ขาเนี่ยจะยาวกว่านกอินทรีแท้อย่างชัดเจนเลยนะครับเมื่อเราเห็นมันเกาะนะครับแล้วก็อย่างเช่นในภาพนี้นะครับเป็นเหยี่ยวต่างสีครับเป็นเหยี่ยวดงเพียงชนิดเดียวที่ไม่มีหงอนนะครับนอกนั้นเหยี่ยวดงที่พบในประเทศไทยจะมีหงอนหมดทุกตัวนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มเหยี่ยวปีกแหลมแท้ครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับค่อนข้างที่จะ จำแนกชนิดได้ค่อนข้างง่ายนะครับเนื่องจาก ถ้าเราแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อยๆในประเทศเรานะครับที่พบก็คือกลุ่มอพยพแล้วก็กลุ่มประจำถิ่นครับในกลุ่มอพยพนี้นะครับลักษณะเด่นของมันก็คือจะมีเคราครับ แล้วเหมือนกับใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมครับสีดำๆนะครับ แล้วก็ปีกแหลมนะครับก็จำแนกได้แต่ว่าเหยี่ยวในกลุ่มเหยี่ยวปีกแหลมประจำถิ่นนะครับบ้านเราจะเป็นเหยี่ยวปีกแหลมขนาดเล็กนะครับซึ่งลักษณะการทำรังของกลุ่มเหยี่ยวปีกแหลมที่พบในบ้านเรานะครับก็แตกต่างกันนะครับระหว่างเหยี่ยวอพยพก็ทำรังตาม หน้าผาหรือว่าตามแง่งหินนะครับแต่ว่า ในกลุ่มประจำถิ่นนะครับจะทำรังในโพรงทั้งสองชนิดเออทั้งสามชนิดเลยนะครับก็จะมีเหยี่ยวแมลงปอขาแดงขาดำนะครับแล้วก็เหยี่ยวแมลงปอขาแดงเหยี่ยวแมลงปอขาดำนะครับ แล้วก็เหยี่ยวเล็กตะโพกขาวครับกลุ่มนี้ก็จะทำรังภายในโพรงนะครับ ก็สรุปนะครับนกนกล่าเหยื่อในเวลากลางวันนะครับก็จัดอยู่ในอันดับเอ่อ Order Falconiformes นะครับในปัจจุบันนะครับมีทั้งหมดห้า Family หลักนะครับแล้วก็เหยี่ยว มีการปรับตัวเพื่อมีพฤติกรรมการล่าอย่างแท้จริง ซึ่งแตกต่างจากนกในกลุ่มอื่นๆนะครับ แล้วก็มีวิวัฒนาการร่วมกันระหว่างทั้งผู้ล่าและก็เหยื่อนะครับ การจำแนกชนิดนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราจำแนกเริ่มต้นนะครับ ที่เหยี่ยวปีกแตกหรือปีกแหลมโดยพิจารณารูปร่างของปีกนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราแบ่งกลุ่มได้ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราจดจำกลุ่มต่างๆของเหยี่ยวทั้งทั้งแปดกลุ่มนั้นได้นะครับ ก็ถือว่า ต่อไปนะครับเราก็จะเริ่มที่จะชินในการที่จะจำแนกเหยี่ยวในธรรมชาตินะครับทำให้ แต่การจะที่จะจำแนกนกในกลุ่มนี้ได้นะครับ ต้องอาศัยในการที่จะ ออกไปดูเหยี่ยวบ่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มพูนทักษะแล้วก็ประสบการณ์ในการจำแนกครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของภาพทุกภาพในการนำเสนอครั้งนี้นะครับ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เบิร์ดส์ออฟไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ แล้วก็จาก Facebook นะครับ Thai Raptor Group นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับฟังครับ ขอขอบพระคุณครับ